ถ้าหากว่าตื่นขึ้นมาแล้วเธอไม่รักกัน พี่ก็จะขอหลับไปอีกสิบห้าปี เพื่อรอตัวเธอคนที่แสนดี หากใจน้องพร้อมเมื่อไร ใจมันร้อนรุ่มดังไฟ เอาอะไรมาดับไม่ได้เลย คิดถึงเธอหมดใจต่อให้รักแค่ไหนแต่ใจไม่ได้เลย แล้วพี่ต้องทำอย่างไร แล้วตัวพี่ต้องทำอย่างไร เอาบ้านรถธนาคารไปไหม เธอ นี่ก็เปหมดใจเธอยังบอกว่ารักแบบพี่แบบน้องพี่คงต้องบายดีกว่า เหงาตายดีกว่า ใจมันร้อนรุ่มดังไฟ เอาอะไรมาดับไม่ได้เลย คิดถึงเธอหมดใจต่อให้รักแค่ไหนแต่ใจไม่ได้เลย แล้วพี่ต้องทำอย่างไร แล้วตัวพี่ต้องทำอย่างไร เอาบ้านรถธนาคารไปไหม เธอ นี่ก็เปหมดใจเธอยังบอกว่ารักแบบพี่แบบน้องพี่คงต้องบาย
ไม่เดินไม่ดูหน่อยรถก็ชนหรอก
จริงด้วย ขอบใจมากนะ
ไม่เป็นไรหรอก แล้วนี่นายชื่ออะไรอะเราชื่อโดมนะ
เราซินอ่ะ ยินดีที่รู้จักนะ
ได้ข่าวว่านายเก่งนี่ เพื่อนนายบอกว่านายเก่งมากเลยนะท็อปทุกวิชาเลย นายช่วยติวให้เราหน่อยสิ
จริงๆเราก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอก แต่ว่าในเมื่อนาย ช่วยชีวิตเราไว้อ่ะ เราติวให้ก็ได้
ดีดีดีเลยงั้นพรุ่งนี้เราเจอกันร้านเดิมนะ
พรุ่งนี้เหรออืม ถ้ารีบขนาดนี้ ได้หลังเลิกเรียนนะ
โอเค
หลังเลิกเรียนนะ
สัญญาเจอกัน บ๊ายบายเราไปก่อนนะ กลับบ้านดีๆ
เจอกันนะโดม
เชิญนั่งฝั่งนี้เลยครับคุณครู
โอ้ นายก็เวอร์ไป ครูบ้าอะไรล่ะ อืมฝั่งนี้เดี๋ยวข้างเลยนะ
ใช่ นั่งฝั่งนู้นจะติวได้ยังไงล่ะ มาทางนี้ดีกว่าเลย เชิญเลยครับคุณครูครับ
เรียนต้องเรียกครูเลยนะ
โอ้ ทำไมให้เรียกครู จะให้เรียกที่รักเหรอ
โอ้ย มาติวก่อนมา
ล้อเล่นเนี่ยไม่ต้องทำหน้าเครียดขนาดนั้นหรอก
อ่ะติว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  เขียนทำไม เรามาเรียนเรื่องนี้กันฟังนะ
อืม
อัตราความเร็วคือการเปลี่ยนแปลงของวัตถุเมื่อเทียบกับเวลาส่วนความเร่งอ่ะคืออัตราความเปลี่ยนแปลงของความเร็ว นี่นายฟังอยู่เปล่าเนี่ย
อืม อืมไม่
เอาเฮ้ย งั้นเอาใหม่
โอเค
ถ้าเปรียบนายอ่ะ เป็นเต่าที่กำลังคลานเข้าเส้นชัย
อืม ทำไมเราต้องเป็นเต่าอ่ะ
ก็หน้านายเหมือนเต่าไง
เฮ้ย
เต่าตัวหนึ่ง กำลังคลานเข้าเส้นชัยก็คืออัตราความเปลี่ยนแปลงของตำแหน่งวัตถุ ส่วนเราอ่ะจะเป็นกวางที่กำลังวิ่งแซงเต่า ก็คือความเร่งที่เป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงของความเร็วอีกทีหนึ่ง ชัดไหม
อืมงั้น ฉันก็เป็นกวางน้อยสิ
แล้ววันนี้จะติวกันรู้เรื่องไหม เอาเป็นว่าวันนี้ ขอแค่นี้ก่อนแล้วกัน
อืม ก็ได้ งั้น bye bye นะเจ้ากวางน้อย ไว้วันหลังมาติวให้เราใหม่นะ
งั้นพรุ่งนี้เจอกันนะ เจ้าเต่า โง่
โอเค bye bye นะกวางน้อย
เฮ้ยนี่ที่ไหนเนี่ย เฮ้ยนายตื่นตื่นเดี๋ยวนี้ตื่น
นี่ เช้าแล้วเหรอเนี่ย
นี่นายพาฉันไปที่ไหนเนี่ยฮะบอกแล้วไงให้พากลับบ้านไง พาฉันกลับบ้านเดี๋ยวนี้เลย
นี่คุณใจเย็นก่อนสิ วันนี้ผมว่าเราเที่ยวกันต่อไหม
เที่ยวบ้าอะไรอ่ะพาฉันกลับบ้านเดี๋ยวนี้
วันนี้มันวันหยุดของคุณไม่ใช่เหรอทำไมคุณถึงไม่เที่ยวต่ออีกสักวันเดี๋ยวผมพาไปกินข้าว
นี่นายรู้ได้ไงวันนี้วันหยุดฉัน
นี่คุณลืมแล้วเหรอ พี่ชายของผมอะ เป็นเจ้าของบริษัทที่คุณทำงานอยู่ ผมก็ต้องรู้สิว่าวันนี้เป็นวันหยุดของคุณ
ไม่รู้ล่ะยังไงนายต้องพาฉันกลับบ้านเดี๋ยวนี้ดูปากด้วยนะพาฉันกลับไป เอาดิ
คุณอยู่ต่ออีกสักวันจะเป็นไรไปนะ
ไม่ดูปากฉันเลยนะ พาฉันกลับไป
นะเจ้ากวางน้อย
วางน้อยอะไร พาฉันกลับเดี๋ยวนี้
นี่ไง หลักฐานขนาดนี้ จะกลับได้ยังไงไปกินข้าวกันก่อนดีกว่า
เออก็ได้ก็ได้ กินเสร็จแล้วกลับเลยนะ
โอเค
ไปดิรออะไรอยู่ล่ะ
ตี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 
บอสสวัสดีค่ะ พลอยเขาเป็นอะไรอ่ะเขาดูเหมือนแปลกๆฉันทำอะไรผิดเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่หรอกครับ คุณพิมทำหน้าที่ได้ดีมาก ไม่ใช่ความผิดคุณพิมเลย
อะไรยะฉันพูดคนเดียวยะ แล้วนี่ อะไรของแกเนี่ย ใกล้กันไปแล้วนะยะ ขยับถอยห่างจากฉันไปสามก้าวเดี๋ยวนี้ ถอยอีก อืม
ถอยหลายก้าวแล้วนะครับคุณพิมพ์
ดีมาก แล้วต่อจากนี้นะ นายห้ามเข้าใกล้ฉัน เด็ดขาด บอสเป็นอะไร ช่วงนี้ดูแปลกๆ ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ อ๋อ รู้แล้ว ทำกาแฟให้บอสกินดีกว่า ขออนุญาตค่ะบอส บอส บอสคะ กาแฟค่ะบอส บอส บอสคะ เอ่อ บอสคะ
อะไรครับคุณพิมพ์
กาแฟค่ะบอส
อ๋อครับขอบคุณครับ
อ่ะ เดี๋ยวค่ะบอส
คุณพิมพ์ทำไมคุณไม่บอกผมล่ะครับว่ามันร้อน
กำลังจะบอกเลยค่ะว่ามันร้อน ขอโทษนะคะบอสโอ้ย
หาอะไรกินกันดีกว่า
อยากกินอะไรก็กินสิ
อ๋อ กินเล่นด้วยกันหน่อยนะนะ
นายไปเถอะนายคงอยากกินไม่ใช่เหรอ
เอา ไปโอปะไป
หิวก็ ไปก็ไปวะ
ไป กินไปดิ อ่ะไม่เอา
อยากกินเค้กเลย
อร่อยปะ เออ
ก็ได้
อืม อืม อร่อยเนาะ ร้อน ได้อยู่ โอ้ อิ่มอ่ะอิ่มมาก
เยี่ยม
ผมว่าเราไปทำบุญกันดีไหมอ่ะไหนๆเราก็อิ่มท้องแล้วเราควรอิ่มบุญบ้างนะ
จะไปไหว้ขอพรอะไรกันอีกอะฮะแต่บอกว่ากินเสร็จแล้วกลับไง
โอ้ ก็ไปทำบุญหน่อยจะเป็นไร อ่า ปะปะ
คุยกันแล้วไม่ใช่เหรอกินเสร็จก็กลับแค่นั้น
ไปหน่อยนะกวางน้อยนะนะนะ
อีกแล้ววางน้อยอีกแล้ว เมื่อไหร่จะเลิกพูดถึงอดีตเราสักที
เออ
ก็ได้ไปก็ไป แต่ ขอพรหน่อยนะ ไม่มีอย่างอื่นนะ ไปไม่ไปอ่ะเร็วสิ
ดน คุณไปอยู่ไหนกันนะ อุตส่าห์ไปไหว้พระขอพรมาแล้วแท้ๆขอให้ผมได้พบกับดน รักแท้ของผมอีกครั้งด้วยนะครับ
เอกสารก็เรียบร้อยแล้ว เหลือแค่บอสเซ็น อ่ะ พีท แกเอาไปให้บอสเซ็นหน่อย
ได้ไงอะครับ งานของคุณพิมพ์แท้ๆทำไมคุณพิมพ์ไม่เอาไปให้บอสเซ็นเองล่ะครับ
นี่แกกล้าขัดคำสั่งฉันเหรอ ฉันเพิ่งโดนบอสเฉียงไปเมื่อเช้าเองอะเรื่องกาแฟอะ
อะไรนะ แล้วอย่างนี้จะให้ผมไปเผชิญหน้ากับบอสอีกเหรอ ใจร้ายที่สุดเลย
เดี๋ยวนี้กล้าต่อปากต่อคำกับฉันนะ
เปล่านะครับ ใครจะกล้า ก็คุณพิมพ์เป็นทั้งหัวหน้างานเป็นทั้ง
เป็นทางอะไร พอพอพอเลย แกเอกสารนี้ไปให้บอสเซ็นเลยไป เดี๋ยวนี้
บอสครับ บอสครับ
ครับ
เอกสาร
คุณพีท นี่คุณทำเอกสารยังไงของคุณเนี่ย ผมนอนน้อยเกินไป ทำไมเอกสารมันกลับหัวหมดเลย
บอสอ่านกลับหัวครับ
หรือเราจะนอนน้อยเกินไปจริงๆ นี่ครับ
เมื่อกี้ขออะไรเหรอ
ไม่บอก
แต่ว่าผมขอ
ไม่ได้ถาม ไม่รู้เหรอ ถ้าขอพรอะไรแล้วบอกเขาไปอ่ะ จะไม่เป็นจริงหรอก
ผมขอให้เรากลับมาเป็นเหมือนเดิม เหมือนตอนที่เราอยู่มปลาย
นะ ไปอะไรนะ
ดูเต่าไหม
ต่อแหวนอะไรอ่ะ แต่ว่าขอพรเสร็จแล้วกลับไง
เนี่ยถ้าเรากลับกรุงเทพใช่ปะทางผ่านมันจะมีพิพิธภัณฑ์เต่าเต่าน่ารักต้วมเตี้ยมเต็มไปหมดเลยนะ
ไม่ไม่ ก็บอกแล้วไงแค่ขอพรที่นี่แล้วกลับ นี่คุณคุยกันไม่รู้เรื่องเหรอเนี่ย
เอานา ที่นั่นเต่าน่ารักดีออกเวลาที่เดินทางกลับกรุงเทพมันก็ทางผ่านพอดีไม่เสียเวลาหรอก ไป
ไม่อ่ะ ดูตรงดูเต่าอะไร
ไปเถอะนาถ้าเรากลับกรุงเทพเนี่ยมันก็เป็นทางผ่านพอดี ไป นะไปเที่ยวด้วยกันหน่อยนะ ไปเถอะ
ป่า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 
เออ
ไปก็ไป
อืม
คุณพิมพ์ครับ บอสเขาไม่กลับบ้านหรือไงอะ นี่มันก็ เลยเวลางานมานานแล้วด้วย
เออ นั่นสิ ฉันอยากกลับบ้านจะแย่อยู่แล้วเนี่ย เอาไงดีอ่ะ
อืมคุณพิมพ์ลองเข้าไปถามบอสดูไหมครับ
แกก็ไปถามบอสดูเองดิ
อืมไม่เอาอ่ะ ผมเพิ่งโดนเหวี่ยงไปตอนกลางวันยังขนลุกไม่หายเลยเนี่ย
เฮ้ย แกนี่มันพึ่งอะไรได้บ้างเนี่ย เอางี้ละกัน เข้ากันไปทั้งคู่นี่แหละ บอสคะ เออ บอสคะ
เข้ามา คุณพิมพ์คุณพีทมีอะไรให้ผมเซ็นอีกไหม
เออบอสคะ ออฟฟิศใกล้จะปิดแล้วนะคะ บอสไม่กลับบ้านเหรอคะ
ใช่ครับมันเลยเวลางานมานานแล้วด้วยครับ ถ้าบอสไม่กลับพวกผมก็ไม่กล้ากลับกันครับ
วันเนี้ย เฮ้ยแต่มันก็น่ารักดีนะ
ถ่ายรูปหน่อยดิ อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยยืนดีๆหน่อยดิ อ่ะ
จะดูภาพที่ตกอ่ะก็ดูที่ไหนก็ได้ป่ะ ผมว่าไม่นะ การได้ดูพระอาทิตย์ตกดินของคนที่เราแอบชอบ
ดน นี่ชื่อคุณหรือเปล่าเนี่ย โดน โดนจริงๆด้วย
เฮ้ย มึงเป็นใคร มึงมาผิดห้องหรือเปล่าเนี่ย
ใครใช้ให้มึงพาเมียคนอื่นมาเข้าโรงแรมแบบนี้ โดนแต่โดนเป็นเมียพี่นะโดนมากับไปเสียที่ได้ยังไงฮะ
ครับเป็นไรบ้างไหมครับ
แล้วก็เป็นอีกครั้งที่เธอกลับมา กลับมาพร้อมน้ำตาเหมือนเดิม แล้วเมื่อพูดกับฉันที่เขาจากไป เธออยากให้รักของเราเป็นเหมือนเดิม เธอเองไม่เคยอยากลืมเขาเลย อู้ให้ฉันเป็นคนที่เจ็บช้ำกับความเปลี่ยนแปลงของเธอซ้ำๆเธอน่ะเอาแต่ย้อนไปย้อนมาย้อนไปย้อนมาย้อนกลับไปกับเขา และอีกนาทีก็ย้อนมาย้อนไปย้อนมาย้อนไปสุดท้ายเธอเอาแบบไหน จะเป็นคนที่เคยได้กอดฉันแต่วันหนึ่งเธอดันไปกอดเขาเรื่องของเรามันเป็นยังไงกันรู้ความจริงเราแค่เป็นเพื่อนกันแต่